ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีไอเดียที่ดีนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวของตัวเองที่จะนำเสนอผ่านการโพสต์สร้างเนื้อหาสร้างคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นยาว หรือว่าจะมีการถ่ายพงถ่ายภาพถ่ายรูปภาพนิ่งนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เป็นบทความข้อเขียนข้อความอะไรต่างๆ ผมว่าทุกคนจะมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำคลิปนะ ทำคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย ผมว่าทุกคนจะมีความเก่งอยู่แล้วนะครับ เฉพาะตัว มีเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามผมมานี่แหละ มีบางคนบอกว่าก็ชื่นชมนะว่ามหาทำได้ มหาทำได้ก็ยินดีด้วย มหากล้าพูดกล้าแสดงออกก็ยินดีด้วย แต่ว่าผมก็ได้แต่เป็นผู้ชมเท่านั้นแหละ เพราะว่าผมคงจะ ผมพูดไม่เก่ง ตัดต่อไม่เป็นอะไรไม่เป็น ผมก็เลยให้กำลังใจว่าไม่ใช่นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะออกมาทำเป็นครีเอเตอร์ได้ ไม่ต้องตัดต่อเก่งอะไรเลย แบบถ่ายแบบธรรมชาติแบบเรียวๆก็ลงไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความอะไร จะเห็นรูปอะไรที่มันสวยมันแปลกมันน่าสนใจ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดู เราก็ถ่ายไปให้เพื่อนๆดู เหมือนมันก็ทำด้วยจิตที่เราไม่ได้คิดอะไรมากมาย เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วก็มีเครื่องมืออะไรที่เขาให้เราใช้บ้าง เช่นโพสต์คลิปสั้น เราก็ลองทำคลิปสั้นดูก่อน ถ้าคลิปยาวเราทำไม่ได้ เราก็ลองแบบว่าแพลนกล้องไปแบบไม่ต้องพูดเยอะ ก็คือให้เขาดูตรงนั้นตรงนี้ อธิบายแบบสั้นๆ อธิบายไปเรื่อย ผมเห็นคนหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นคุณป้าคนหนึ่งก็แล้วกัน ขออนุญาตเรียกว่าเป็นคุณป้าคนหนึ่ง ก็จะมีอัตลักษณ์การพูดนะครับ มานะ วันนี้ทำอันนี้ค่ะ แล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง แล้วก็พูดอีก แล้วก็พูดอีก ฟังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ แต่นั่นคือ ผมว่านั่นคือเอกลักษณ์แล้ว นั่นคืออัตลักษณ์ที่คนจะจำป้าคนนั้นได้ คุณป้าคนนั้นได้ ผมว่าเขาจำได้แน่ๆเลย เพราะว่าป้าพูดเป็นอัตลักษณ์มาก พูดเป็นเอกลักษณ์มากๆ และป้าคนนี้ในที่สุดจะเป็นครีเอเตอร์ที่ดัง เพราะว่ามีความเป็น unique มากเลยอ่ะ ก็คือไม่เหมือนใคร มีความแตกต่างอย่างชัดเจน ก็จะเน้นไปในเรื่องของการทำกับข้าวเข้าสวนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นความโชคดีที่ในกิจวัตรประจำวันของคุณป้านะ ก็จะมีการทำกับข้าวเข้าสวน เก็บผักอะไรมา แล้วก็ผักแกสวยมาก มีผักนั่นผักนี่ที่มันแบบเราไม่เคยเห็นก็มีแบบนี้นะ คนก็สนใจ คนเข้าไปดู แล้วเวลาก็ทำคลิปสั้นเนี่ย ก็โอเค คลิปสั้นมันทำไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่ ก็พูดไปประมาณหนึ่งนะ ก็ประมาณเท่าไหร่ 15 วินาทีจนถึง 20-30 วินาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันทำไม่ได้ยากมากมาย แต่ถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยก็เหมือนกับคุณป้าท่านนี้นะครับ ที่เป็นครีเอเตอร์คนนี้ที่ผมเล่าบอกก็คือ ก็จะพูดแบบสั้นๆ แล้วก็แพนกล้องไปที่อื่น แล้วก็อธิบายตรงนี้นิดนึงนิดนึงคำพูดก็แบบ ตืดตืดหยุดตืดตืดตืดหยุดแบบเนี้ยก็คือแบบพูดพูดพูดไปสักพักหนึ่งก็หยุด พูดไปสักพักพักหนึ่งก็หยุด ความไม่สมบูรณ์แบบนี้ความไม่เป็นวิชาการไม่อาชีพแบบนี้ จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับคุณป้าท่านนี้นะครับ อันนี้ผมมองว่า เลยบอกกับครีเอเตอร์อีกท่านหนึ่งที่เป็นเหมือนบอกว่าผมเป็นผู้ชมอย่างเดียวก็พอผมทำอันนั้นไม่เป็นผมว่าไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยก็เลยลงแบบ real ๆไปเลยนะครับคลิปสั้นก็ลงแบบ real ๆคลิปยาวก็คือ pan กล้องแล้วก็พูดอธิบายนิดนึงว่าในเรามาทำอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรเราตอนนี้เรา ตำส้มตำอยู่ตอนนี้เราทำพิธีอันนี้อยู่นะอะไรต่างๆก็พูดสั้นๆพูดแบบภาษาซื่อภาษาบ้านเราธรรมดาเนี่ยนะครับก็ลองพูดดูนะครับลองพูดดู แล้วเราก็สามารถจะทำคลิปยาวได้ สามารถที่จะ ทำคลิปยาวออกมาได้พิมพ์ข้อความก็พิมพ์แบบสั้นๆเรามีข้อคิดคติธรรมอะไรเป็นคติประจำใจหรือว่าเราไปเจออะไรเหตุการณ์ยังไงเราก็อธิบายพิมพ์ไม่ต้องยาวอะไรมากหรือว่าสามารถพิมพ์ได้ยาวก็ <coughs> พิมพ์มา อันนี้นะครับแล้วก็มีโน้ตเราก็ไปพิมพ์โน้ตไปลงสตอรี่บ้างไปถ่ายทอดสดอันนั้นอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูบ้างแรกๆมันก็ไม่มีคนดูเราหรอกเนาะ ก็เข้าใจแต่พอทำนานๆไปเนี่ยเพื่อนก็เริ่มจำหน้าได้มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุตส่าห์ปัดทิ้งไปแล้วก็ยังมาอีกนะคนเนี้ยอุตส่าห์ปัดทิ้งไปยังมาอีกโอ้โหตายแล้วมาเยอะเหลือเกินเปิดไปที่ไหนไถฟีดไปที่ไหนเจอคนนี้อีกแล้ว ถ้าแบบนี้เริ่มเข้าเขาแล้ว <laughs> เริ่มจะดีแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนมี ไอเดียที่เป็นครีเอเตอร์ create มีความสร้างสรรค์อยู่ในหัวอยู่แล้วแล้วก็เป็น unique เฉพาะแต่ละคนเลียนแบบกันไม่ได้ทุกคนก็งัดเอาสิ่งนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำให้แรงกดดันจากคนรอบข้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างมาทำลายสิ่งที่เป็น ความสามารถของเรามาทำลายสิ่งที่เรามีความรู้ความสามารถนะเราอยากจะถ่ายทอดเราอยากจะเล่าเราอยากจะบอกเราอยากจะนำเสนอแบบเนี้ย เราทำผิดอะไรเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะเรา นำเสนอด้วยวิธีการด้วยเทคนิคของเรา แล้วคน จะชอบคนจะไม่ชอบอะไรก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมแล้วแหละไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ทีเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับเราก็มีโอกาสที่จะ รุ่งบนเส้นทางสายครีเอเตอร์ได้แต่ถ้าเราทำแล้ว ไม่รุ่งก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการพัฒนาทักษะของเราชีวิตมันก็มีรสชาติ มันก็ได้ทำอะไรที่หลากหลายสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เสียงของคนรอบข้างเรา หรือว่าแรงกดดันทั้งจากคนรอบข้าง ทั้งจากตัวเอง มาทำลายความสามารถความรู้ของเรา หรือว่าความบันเทิง ความตลกความสนุกสนานของเราให้มันหายไปทำไมเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้เอามานำเสนอ แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยแถมไม่แถมอาจจะสร้างรายได้ได้สตังค์ด้วยนะครับ